ในพระคัมภีร์อพยพ บทที่ ยี่สิบห้า เป็นช่วงเวลาสำคัญที่พระเจ้าทรงสำแดงพระประสงค์อันยิ่งใหญ่แก่โมเสส นั่นคือการสร้างสถานนมัสการอันศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าพลับพลา เพื่อที่พระองค์จะทรงสถิตอยู่ท่ามกลางประชากรอิสราเอล พระองค์ทรงเริ่มต้นด้วยการขอให้ประชากรนำเครื่องถวายมาด้วยใจสมัคร ซึ่งประกอบด้วยวัสดุล้ำค่ามากมาย เช่น ทองคำ เงิน ทองสำริด ผ้าลินินหลากสี หนังสัตว์ ไม้ชิดทิม น้ำมันหอม และพลอยต่างๆ จากนั้นพระองค์ก็ทรงประทานคำแนะนำที่ละเอียดละอออย่างยิ่งสำหรับการสร้างเครื่องใช้ภายในพลับพลา เริ่มจากหีบพันธสัญญา ซึ่งเป็นหีบไม้ชิดทิมบุทองคำบริสุทธิ์ทั้งภายในภายนอก มีฝาปิดทำจากทองคำเรียกพระที่นั่งกรุณา พร้อมด้วยครูบสององค์ที่กางปีกหันหน้าเข้าหากัน เป็นที่ที่พระเจ้าจะทรงสนทนากับโมเสส ต่อมาคือ โต๊ะสำหรับขนมปังหน้าพระพักตร์ที่ทำจากไม้ชิดทิมบุทองคำเช่นกัน เพื่อวางขนมปังที่ถวายต่อพระพักตร์พระเจ้าเสมอ และสุดท้ายคือ คันประทีปทองคำบริสุทธิ์ที่สร้างจากทองคำเนื้อดี มีลวดลายดอกตูม ดอกไม้และดอกอัลมอนด์เจ็ดกิ่ง เพื่อให้แสงสว่างภายในพลับพลา ทุกรายละเอียดที่ทรงกำชับ ล้วนสะท้อนถึงความบริสุทธิ์และความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า ผู้ปรารถนาจะใกล้ชิดกับประชากรของพระองค์อย่างแท้จริง